สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้บ่าวปลาสีมา ขึ้นสายนะครับผม ขึ้นสายสนูว่าวนะครับผมเพื่อนๆนี่นะครับผมเป็นใบสนูว่าวที่ผม เฮ็ดเตรียมไว้นะครับผม ออเดอร์นะครับผมมีออเดอร์เข้านะครับผม ผมจะ test นะครับผม test หนึ่งใบนะครับผม เป็นใบเจ็ดสิบเส้นนะครับผมเพราะว่ามีขั้น หนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับผมผมจะ test ใส่ขั้น ขั้นหนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับผมสำหรับใบเจ็ดสิบเซนนะครับผมนี่นะครับผมหัวที่ผมเฮ็ดแล้วนะครับผม นี่คือหัวสนูว่าวเป็นสไตล์ของบ่าวปลาเองนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับผม มัดเรียบร้อยนะครับผม อยู่นี่มีทั้งหมดยี่สิบสองใบนะครับผมเป็นใบเจ็ดสิบเซนแล้วก็แปดสิบเซนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นสายนะครับผม ขึ้นสายเป็น ใบ เจ็ดสิบเซนนะครับผมเอาเป็นใบสีฟ้านะครับผมใบใหญ่ ใบสิบสองมิลนะครับผมใบใหญ่ ใบใบหน่อยครับผมหมอพิษนะครับผมเพื่อนๆทุกคนนี่นะครับ ให้เบิ่งใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับ เป็นสไตล์ หัวสโน่ของบ่าวปลาเองนะครับผมเพื่อนๆทุกคน ผมจะ ใส่สายนะครับผมเป็นสายเบอร์เก้านะครับผม เพิ่งได้มาใหม่นะครับผม อันนี้ผมจะ ผมได้ ได้เชือกนะครับผมเชือกเดี๋ยวผมให้เบิ่งนะครับ เป็นเชือกเชือกร่อนนะครับผมไนลอนนะครับผม สีเขียวนะครับผมผมผมจะเทสเป็นสีเขียวนะครับ อันแรกเลยนะครับผมปกติผมจะใส่สีดำนะครับผมเพื่อนๆทุกคน อ่ะ เริ่มกันเลยครับผม ไอ้ล่ะ ไม่รู้ว่าตรงไหนตรง ส่วนตรงปลายครับผม อ๋อเจอแล้วครับผม ผมจะใส่ความยาวอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าเส้นนะครับผม แบ่งครึ่งนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นหลายๆคลิปนะครับผมที่ผมเฮ็ด หัวสนูไปแล้วเดี๋ยวผมจะเฮ็ดอีกนะครับผมจะเฮ็ดคลิปเฮ็ดหัวสนูว่าวอีกนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ ผมต้องเร่งทำสต็อกครับผมสต็อกผมพอท่านนะครับ <laughs> เอาเมื่อกี้ผมไปว่างไปใช่แล้วครับเพื่อนๆทุกคน หัวสนูว่าวผมเมื่อกี้เอาผมมาลงนี่อยู่บ่ นี่ละมั้งเจ็ดสิบเส้นนะครับผมโอเคครับผม หลงครับหลง ผมก็จะสอดใส่ตรงหัวเลยนะครับผม ลุ้นไปนำกันนะครับผมว่าจะดังบ่นะครับผม สำหรับบ่าวปลาเองนะครับผมคิดว่า ดังแน่นอนครับผม <laughs> ขั้นเพิ่งเล้าขึ้นมาใหม่นะครับผมเพิ่งเฮ็ดมาใหม่นะครับผม เพราะว่าขั้นเก่า อ่าพอดีมี อันเด็กน้อยแถวบ้านนะครับผมมาคุ้มมาคุ้มเอานะครับผม ผมก็เลยต้องเหลาใหม่นะครับผม เพื่อนทุกคน บ่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆทุกคน ล่มกับบ่มีนะครับผมติดวาล์วผาลมไว้อย่างดีนะครับ บ่ทันได้เรียนเลย นี่นะครับผมผมจะคายเชือกนะครับผมเป็นไนลอนเบอร์เก้านะครับผมสีเขียวนะครับผม สีเขียวนะครับ ลองเปลี่ยนสีครับมื้อนี้ <laughs> เป็นเป็นใบแรกเลยนะครับผมที่ใส่สีเขียวนะครับเพราะว่าเพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับผม เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับ คลายเชือกออกนะครับผมทีละเส้นทีละเส้นนะครับผม ใส่ทั้งหมด ทั้งหมดเลยนะครับผมบ่ได้ตัดออกนะครับผม แต่ว่าเพื่อนๆถ้าได้ ได้ใบของบ่าวปลาไปนะครับผม เพื่อนๆก็ต้อง ไปแต่งขั้นใส่นะครับผม ถ้าแต่งขั้นบ่ได้ก็ ลองตัดสายเบิ่งได้ครับเด้อไล่ออกทีละเส้นนะครับผม แต่แต่ว่าสำหรับของบ่าวปลานี่ บ่ได้ตัดจักเทื่อนะครับผม ผมว่ามันมันพอดีนะครับผม กับขั้นที่ผมเฮ็ดนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ตัดแต่งหลายมันมันขาดนะครับผมเพื่อนๆทุกคน ผมว่ามันขาดนะครับ สายขาดนะครับ แต่ว่าผมว่า เบอร์เก้านี่ผมว่าสำหรับใบเจ็ดสิบเซนแปดสิบเซนของผมนี่ผมว่า เอาอยู่ครับผมเอาอยู่แล้วผมว่ามันทนนะครับเท่าที่ผมเทสนะครับผม เทสลองมึงแล้วนะครับผม ผมว่ามันโอเคนะครับผม แต่ว่าต้องเป็นเชือก ที่ผมใช้นะครับผมเป็นตาเรือใบนะครับผมเชือกอื่นผมไม่รู้นะครับผม <laughs> ต้องเป็นเชือกตาเรือใบนะครับผม ตาเรือใบ สีดำกับสี สีเขียวนี่บ่ทันได้บ่ทันได้ลองเทสนะครับผมแต่ว่า ผมว่าน่าสิโอเคนะครับผม <coughs> เบิ่งจาก อันนี้แล้วนะครับ ผมว่าน่าจะโอเค เบิ่งจากสีสันแล้วนะครับผมถ้าบ่ไหวก็ต้องเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับผม ผมซื้อมาไว้ถักเข้านะครับผม เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับผม สีเขียวสีดำสีขาวนะครับผม แต่ความคงทนนี่ผมบ่ฮู้ว่าเป็นน้ำสีบ่นะครับ <laughs> อ่ะโอเคครับผมเพื่อนๆทุกคนในกรณีถักเข้านี่ผมจะถักสุดท้ายหมู่เลยนะครับผม สุดท้ายหมู่ก็คือว่า เขาเทศแล้วนะครับผม ผมจังจะถักเข้านะครับ แล้วก็เทศอีกนะครับผมก่อนให้ลูกค้าไปนะครับผม แบบ แบบหนึ่งเด้อ เพื่อนทุกคน แต่ว่าสายหนุ่มดีนะครับผมสายอ่อนหนุ่มดีนะ ผมว่าน่าจะโอเคนะครับผม ต้องลองเทสครับผม นี่นะครับผมประมาณนี้ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นบ่ เพื่อนๆเห็นบ่ครับเอาโทษโทษโทษ สุกล้องนะครับผม นี่นะครับ ครับเพื่อนๆทุกคนมาเดี๋ยวผมจะ กลับกล่องก่อนนะครับเด้อ หมุนกล่องก่อนขออนุญาตหมุนกล่องนะครับผมผมจะเทสนะครับ ใส่เวลาในจักหน่อยนะครับผม ครับ เป็นใบนะครับผมเป็นใบ เจ็ดสิบเซนนะครับผม ขนาดสิบสองมิลนะครับ เจ็ดสิบเซนขนาดสิบสองมิลนะครับผม เดี๋ยวใส่รองเท้ากันครับฝนตกเมื่อคืนนะครับผม เปียกครับผม เปียกหมดเลยนะครับผมแถวนี้ ผมต้องยืนตรงไหนดี ตรงนี้ฮะ อ่ะมาลองเทสกันครับผม ใบสนูบ่าวปลายังไม่ทันได้เคย เคยเทสนะครับผม เพิ่งเฮ็ดเซตใหม่ๆสดๆนะครับผมลองฟังเลย ลองฟังดูนะครับ ครับผม เป็นยังไงนะครับผมเพื่อนๆทุกคน คือบ่ครับ นี่นะครับผม ผมว่าภาพย้อนแสงครับผมแป๊บหนึ่งเด้อกลับกล่องดีกว่า ปึ๊บ นะครับ นี่นะครับ สายสีเขียวนะครับผมว่าถ้าได้ทักเข้านะครับผม หัวสนูบ่าวปลานะครับผมจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของบ่าวปลาเองนะครับผม ใบสิบสองมิลนะครับผมเพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงเนี่ยครับผมเพื่อนๆทุกคนคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมเพื่อนๆทุกคนหรือว่าใครสนใจก็คลิกในตะกร้าเลยเลยนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่เข้ามารับชมบ่าวปลาครับขอบคุณครับ